เรียกว่าความฮอตไม่มีแบบเราเลยพรีเซนเตอร์แบบว่าเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ยังไม่เยอะหรอกพี่ หนูดังไม่เท่าดาราบางคนนี่ ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นน่ะ
ตัวย่อได้ไหมคะดาราตัวย่อ
อะไรนะฮะ บอกออะไรอย่างนั้นน่ะ เป็นชื่อตำแหน่ง
อ๋อ ตอนวิทยาศาสตร์
อะไรประมาณนั้นไปดังสู้เขาได้ไงพี่
แต่เดี๋ยวทีบินไปค่ะ
ครับก็เดี๋ยวรอบนี้เดินทางไป fashion week เพราะเราบอกได้แล้วหรอ
อ้าวเมื่อกี้บอกแล้ว
อ๋อโอเค
เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ
ช่วงนี้พี่กำลังสับสนนิดนึงช่วงนี้แบบ อารมณ์ไม่คงที่
ไม่เป็นไรค่ะ เรียกว่าเตรียมตัวแล้วเพราะว่าใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับก็ปลายเดือนนี้ครับก็เดี๋ยวจะบินไป fashion week แล้วครับก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่ง กับ Balenciaga
รอบนี้เนี่ยแฟนบอกว่าขอแบบฉ่ำๆไปค่ะ
ก็ เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่ทุกคนได้เห็นด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วยก็รอลุ้นกับพร้อมทุกคนเหมือนกัน
มีต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับแฟชั่นวีครอบนี้
คือ fashion week รอบนี้ก็ต้องแบบหน้าเป๊ะ ผมปังมีตัวช่วยขายของต่อ มีหรือยังจ๊ะนี่ ก็เตรียมตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็ พี่ว่าช่วงเนี้ย ที่ปารีสน่าจะหนักมากๆด้วยก็พยายามดูแลสุขภาพด้วย
อันนี้ค่ะเราดูรูปของเขาเอง
ครับ
แฟนๆแอบคิดถึงการแสดงงานแสดงค่ะ
หนูแสดงทุกวันเลย หนูเดินออกจากบ้านปุ๊บหนูแสดงเลยตรงนี้หนูก็แสดงอยู่
เอาแสดงแบบจริงจัง
เอาแสดงแบบจริงจังครับ
จริงจังค่ะจริงจัง
ก็ถ้ามีโปรเจกต์ที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยก็อยากแสดง แล้วก็ วันผู้จัดขายงานตรงนี้เลย ใส่ contact ตรงนี้ก็ติดต่อมาได้ครับก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยแล้วก็เรื่องของบทบาทด้วยก็มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเราอยากทำจริงอะไรเงี้ยก็ คิดว่าจะทำกลับไปทำแน่นอน
ไม่มีติดต่อมาเหรอคะหรือว่าไม่ว่าง
ไม่มีหนูไม่ได้ดังแบบเขานะพี่ หนูไม่ใช่ดาราแถวนั้นนะ
วันนั้นได้ประกาศความคิดถึงไป
บอก อะไรครับ
วันนั้นประกาศความคิดถึงไป
ประกาศความคิดถึงนะครับ
เจอหรือยังคะ
ความคิดถึงไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ได้เติมหรือยังคะได้เติมหรือยัง
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะความคิดถึงเป็นยังไงบ้างความคิดถึง
ความคิดถึงความคิดถึงนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้าหน่อยความคิดถึงก็จะหน้าแบบ แต่ว่าความคิดถึงกินข้าวบ่อยๆเขาจะแบบยิ้มแล้ว
แต่ว่าแบบเหมือนเดือนหน้าเป็นวันเกิดของ
วันเกิดหรอวันเกิดใครอ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวย่อเหมือนเมื่อกี้เลย
ตัวย่อเลยอ่ะ
ตัวย่อเดียวเลยค่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะวันเกิดใครอ่ะ แสดงไม่เนียนหรอ
ไม่เนี่ย
ก็มันเกิดใช่ไหมซื้อให้ไปแล้ว
จริงเหรอ
ซื้อให้ก็รวบไปแล้ว รวบไปเลยทีเดียวแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าความพิเศษของมันไม่ต้องมีค่ะ
วันนั้นหนูเหมือนจะ หนูไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูตารางก่อนนะครับ
ก็เรียกว่าอาจจะเป็นการรอลุ้น
อาจจะ
กันอีกทีนึง
ไปได้ก็ไปอยู่แล้ว ถ้าไปแล้วเขาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าพี่
พี่ไม่ให้เข้าหรอ
เดี๋ยวเข้าไปหมาเขากัดหนูทำไงหนูกลัว
ฝากตัวไปกินแล้วปากที่ชื่ออะไร
หมาคิดถึงหมาเขาอะเห็นคลิปหมาเขาตลอด
แต่ก็เรียกว่าถ้าวันพิเศษอะไรยังไงก็อาจจะต้องมีการเจอกันนิดนึง
ก็มีบ้างครับมีบ้าง หวังว่า
อ่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากงานแสดงที่แบบแฟนรอคอยนะคะแฟชั่นไปแน่นอนพรีเซนเตอร์แน่นๆมีอะไรอีกบ้างคะที่สามารถแบบออกได้แล้วตอนนี้
บอกได้แล้วตอนนี้ หนูไม่ได้ท้อง ก็ยังขอยืนยันตัวเองว่าไม่ได้ท้องเป็นข่าวลือ
แล้วที่เขาว่าเราเป็นเสือผู้หญิง
อะไรนะครับ
แล้วที่เขาว่าเราเป็นเสือผู้หญิง
เสือผู้หญิงเปลี่ยนแล้ววันนี้เป็นเสือเพ่น ก็ต้องเพ่นแล้วขอตัว
เราจะถามว่าสถานการณ์แบบเพลง
นะครับ
เพราะว่าจะมีแบบมีคอนต่างประเทศเนาะมีประเทศอื่นๆอีกด้วยนี่
ก็เดี๋ยวรอประกาศในทาง Official ครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมีอีกหลายโชว์เลยเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงนะครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยก็ฝากทุกคนติดตาม
เรียกว่ารอเซอร์ไพรส์อีก
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับพี่เพราะพี่เซอร์ไพรส์ไม่รู้ทุกคนจะเซอร์ไพรส์เปล่า ก็หวังว่า
เป็นเรื่องคอนสถานที่
เป็นโชว์เป็นโชว์เป็นโชว์
โชว์คนที่มาเขาเป็นตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
คอนที่มาเก๊าใช่ไหมครับก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อมหลายๆโชว์แล้วแล้วก็ ยังมีคุยกันเรื่อง detail ต่างๆอยู่บ้างครับก็พี่ว่าประมาณถ้าตอนนี้เหมือนเราเตรียมหลังบ้านให้เกือบพร้อมแล้วประมาณ 70-80% แล้วแล้วก็เหลือลงไปซ้อมก็เดือนหน้าก็จะหายไปบ้างครับผมเดือนนึงเหมือนเดิมเพราะว่าหนูขี้ลืมไงจำท่าไม่ค่อยได้
แต่ว่าช่วงนี้เราเห็นว่าน้องพีก็คือไปทำคอนเทนต์กับน้องๆที่ป๊อปอะไรพวกนี้ด้วยเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ เนี่ยบอดี้การ์ดของหนูอยู่ตรงนี้ เรียกเขาเลยได้ไหมอ่ะ หนูไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
ดัง
พี่จาง
ทำไมบริการมีชื่อเดียว
ไม่ถึง ครับมี5ชื่อปักกี้
ถ้าเกิดน้องๆชวนไปขึ้นแบบว่ามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูไม่ได้ดังแบบคนนั้นน่ะพี่เขาก็ไม่ให้โอกาสหนูหรอก
แล้วหนูได้ชมวันนั้นทำคอนเทนต์ TikTok ยังคะมีไลฟ์ TikTok ยังคะ
เขาน่าจะเล่นไม่เป็นกว่าหนู
ก็อาจจะมากันแบบงงกันอยู่ในไลฟ์
หนูก็เล่นไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว
แล้วมีคิดว่าจะมีแบบแฟนๆได้โอกาสจะมีไลฟ์ TikTok อีกไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่า จะโปรโมทอะไรช่องทางไหนพี่ว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแน่นอน
เรามีซ้อมไหมคะซ้อมแบบว่าไลฟ์ TikTok อะไรเงี้ยเวลาคนส่งแบบว่าสติ๊กเกอร์อะไรมาอะไรเงี้ย
เราimprovise เล่นตาม feel
แต่ไม่มีลองเรียกคนอื่นให้มาช่วย
ไม่มีเรียกคนอื่นให้มาช่วย นี่เรียกคนนี้ วันนี้วันเกิดเขา หนู ขอ Happy Birthday เขาได้ไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
ขอให้บ่นหนูลงน้อยๆบ่นหนูให้น้อยลง
ไม่เคยบ่นค่ะ พี่โอเคก่อน
ขอเค้กด้วยเดี๋ยวมีเค้กด้วย
ฮะ
ครับ
ล่าสุดได้ทำงานของไปออกด้วย
ครับ
นะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆ
Happy birthday
To
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
อุ้ย
Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
เป่าเค้กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพี่ไปวันที่
เอาน้องพี่อวยพรก่อน
หนูไว้พ่อเหรอ ขอให้แม่บ่นหนูน้อยลง
มีแต่ความหวังดีค่ะ
รักกันมากขึ้น
เอ อตีกันน้อยลง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
24ค่ะ น้อยกว่าน้องพีพีแล้วตอนนี้
เลิศ
อันนี้ให้พี่เชียร์
โอเคครับ
ท่านหนึ่ง
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
เชิญพี่เชียร์
อุ้ยเป็นรายการ Happy Birthday กันเลยอ่ะสนุกสนานมาก Happy Birthday ครับ มีใครเกิดอีกไหมคะ
เดี๋ยวรอวันที่8 เดียว
อ๋อรอวันที่8
ค่ะ ครับเพิ่งได้รางวัลต่อมาด้วย
ครับ รางวัลเหวยป๋อ รางวัลอ๋อใช่ หนูเบอร์จริงๆช่วงนี้หนูเบอร์นอนน้อยนิดนึงครับก็ ใช่ครับรางวัลเหวยป๋อ
เรียกว่าเป็นขายโหดกันทั่ว
อ๋อใช่ที่เพิ่งได้มาโอเค
ค่ะ
สับสนมันมีสองอันนะ
ได้หลายรางวัลใช่ค่ะ
ใช่ ก็ขอบคุณครับผมแฟนๆมากกว่าที่ช่วยกันโหวตให้ได้รางวัลในเวิร์กใช่ไหมครับน่าจะเป็นรางวัล International Artist อะไรสักอย่าง
ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับดีใจมากๆ
อันนี้ต้องมีฝาก เนี่ยก็ฝากงาน
ได้ครับก็ฝาก MizuMi นะครับเพิ่งออกตัวใหม่ไปเป็น Invisible Pad นะครับผมเป็น toner pad ตัวใหม่ของ MizuMi นะครับบอกเลยว่ามันบางจริงแล้วมันก็ดีมากๆนะครับก็อย่าลืมไปหากันครับแล้วก็มาร์คเสือตัวเดิมนะครับฝากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ